สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีธนูค่ะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้ง 3 สถานะค่ะ เริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด ในเดือนธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2567 นี้แล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะ เราจะเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่ามันเป็นพลังงานรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง หากได้อะไรที่มันยังไม่ตรงหรือไม่ดีต่อใจของคุณปล่อยผ่านไปนะคะ ให้คิดซะว่าเป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ฟังเล่นสนุกสนุกขำๆ ถ้าเกิดว่าฟังแล้วได้ข้อคิดนะคะ และเอาไปปรับใช้ได้เนี่ย ทางช่องก็จะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งมากเลยนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันว่านะคะ พลังงานของคนรักคู่ครองชาวราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เปิดตัวมาที่ไพ่10ดาบค่ะนะคะ และตามมาด้วยไพ่ Knight of Wands และ Death ค่ะ The Emperor ค่ะ The Magician และ Ace of Swords ค่ะ พลังงานของชาวราศีธนูเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย เต็มไปด้วยเขาเรียกว่างานหนักหน่วงเลยทีเดียวนะคะ มีเรื่องให้คุณต้องแก้ไขปัญหาเยอะแยะไปหมดทั้งเรื่องของการงานที่ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะคะ ทั้งในเรื่องของการวิ่งเต้นการติดต่ออะไรดูเหมือนว่ามันจะรวนติดขัดไปซะหมดทุกอย่างเลยนะคะ ก็ขอให้คุณตั้งสติค่ะ แล้วก็ค่อยๆจัดการเคลียร์ปัญหาไปทีละ step ทีละ step อย่างน้อยมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถ้าคุณอดทนมากพอ และอย่าใช้อารมณ์เหวี่ยงและวีนนะคะ กับทุกๆเรื่องกับคนรอบข้างในลักษณะของการงานนั่นเองนะคะ แล้วก็มาค่ะในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเนี่ยบ่งชี้ถึงการเงินที่เขาเรียกว่ามีปัญหาอยู่ติดขัดอยู่ ถ้าเกิดคุณรอคอยนะคะ อาจจะรอคอยเงินกู้หรือรอคอยเครดิตสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างล่าช้าค่ะ ณ ตอนนี้ยังคาดหวังอะไรในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ยังไม่ได้นะคะ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องเสียเงินแบบฉุกเฉิน แบบไม่ได้คาดคิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นได้ค่ะนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ช่วง ใกล้สิ้นปีแล้วคุณมีรายจ่ายค่อนมาทางค่อนข้างเยอะใช้จ่ายกับเรื่องของครอบครัวกับเรื่องของการซื้อของฝากของขวัญกับผู้หลักผู้ใหญ่แน่นอนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็จะต้องเตรียมตัวแต่เนิ่นๆนะคะ ประหยัดรายการใช้จ่ายแต่เนิ่นๆค่ะ จะได้ไม่ตึงตัวในช่วงสุดท้าย ทีนี้มาในเรื่องราวของความรักเป็นอย่างไร พลังงานของคนที่เป็นคู่กันนะคะ ถือว่าพลังงานอยู่ในเกณฑ์ดีไม่ได้แย่นะคะ อาจจะมีเรื่องจุกจิกเข้ามาเป็นปัญหานะคะ เรื่องนู้นบ้างเรื่องนี้บ้างเข้ามาหลากหลายเรื่องแต่สุดท้ายคุณก็จะฝ่าฟันหรือแก้ไขสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่เขาเรียกว่าคุณอาจจะใจคุณไปโฟกัสกับการแก้ไขเรื่องงานแก้ไขเรื่องเงินเรื่องของความรักก็เลยแผ่วเบาลงไปไม่ค่อยที่จะให้ความใส่ใจมากนักนะคะแต่ก็ยังคงมีความสุขอยู่นะแม้จะมีปัญหาเข้ามาบ้างประปรายคุณก็สามารถคลี่คลายและจัดการเคลียร์ปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะ มาดูพลังงานของคนรักคู่ครองนะคะของชาวราศีธนู กันบ้างค่ะว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Hermit ตามมาด้วย Four of Wands ค่ะนะคะ Strength Seven of Swords Justice ค่ะ และ Hierophant ค่ะพลังงานด้านความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะมีความสุขสงบอยู่แต่ในเรื่องราวของการเงินที่บางครั้งอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะคนรักคู่ครองชาวราศีธนูนะคะใครที่ทำงานทำธุรกิจส่วนตัวระวังในเรื่องของรูรั่วในด้านของเงินเงินทองทองนะคะยิ่งมีบริวารเยอะแล้วไม่ได้เช็คไม่ได้ตรวจสอบก็ระมัดระวังนิดนึงว่าอาจจะมีเกณฑ์โดนปกปิดซ่อนเร้นหรือมีลักษณะของการเบิกจ่ายอะไรที่ซ้ำซ้อนได้ง่ายเพราะฉะนั้นเตือนให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินค่ะส่วนเรื่องการงานเป็นอย่างไรถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีความมั่นคงนะคะในระยะยาวนะคะค่อนข้างดีทีเดียวผู้ใหญ่ยังคงเมตตาให้การช่วยเหลือเกื้อกูลคุณแล้วยิ่งคุณทำงานที่เกี่ยวพันกับต่างชาติต่างภาษาหรืองานค้าขายออนไลน์ถือว่าการงานของคุณไปได้ค่อนข้างมั่นคงดีมากเลยนะคะส่วนในด้านความสัมพันธ์เรื่องของความรักมีเรื่องจุกจิกอย่างที่บอกนั่นแหละนะคะ แต่มันไม่ได้เรื่องใหญ่โตนะคะยังไงมันก็สามารถคลี่คลายและเคลียร์กันได้นะคะก็ยังคงรักกันอยู่ยังคงที่จะมีอะไรก็ปรึกษาหารือหรือเกื้อกูลกันอยู่แต่ไม่ค่อยหวานแหววเท่าไหร่นั่นเองนะคะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะKnight of Cups ค่ะ Hangman Ace of Cups King of Wands ค่ะ Four of Swords และ Nine of Coins นะคะให้ระวังด้านของสุขภาพทั้งของตัวคุณชาวราศีธนูเองและของคนรักคู่ครองด้วยในด้านของความรู้สึกถือว่ายังคงรักกันเหนียวแน่นดีแต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพและการที่ต้องใช้จ่ายเงินเพื่อบำรุง รักษาเยียวยานั่นเองนะคะ อาจจะเป็นของชาวราศีธนูเองก็ได้ หรืออาจจะเป็นของคนรักคู่ครองของชาวราศีธนูเองก็ได้ และสุขภาพที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือเกี่ยวกับเรื่องของระบบการย่อยอาหารนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นเรอนะคะ หรือปวดท้องแบบฉับพลันกระทันหันอะไรประมาณนั้น ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ระบบการย่อยไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่แก๊สในกระเพาะเยอะไปหน่อยนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพค่ะนะคะ มาดูว่าไพ่ Oracle อันนี้อาจารย์แพทย์ใช้ไพ่ยานโลกนะคะ มาดูว่าไพ่ยานโลกนะคะ จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ในด้านของความรักและความสัมพันธ์นะคะ ไพ่บ่งชี้ถึงการแก้อาถรรพ์ <laughs> แก้อาถรรพ์ของขึ้นไพ่ Oracle นะคะ มาดูซิไพ่สิริมงคลนะคะ ไพ่ ปรง ไพ่ดวงอาทิตย์ค่ะ และสุดท้ายจะเป็นไพ่ หลักเมืองค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ไม่ได้แย่นะ เพราะดูจากพลังงานมันเหมือนกับจะต้องข้องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้องเกี่ยวกับความดีงามความเป็นสิริมงคลนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของอะไรลี้ลับของขลังๆนะคะ แต่คุณนะคะ มีเทพพระอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักในการฉายแสงในการเกื้อกูลนะคะ และมีไพ่หลักเมืองมันหมายถึงความมั่นคง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาและคุ้มครอง เพราะฉะนั้นปัญหานะคะ ในเรื่องราวชีวิตช่วงนี้อาจจะมีบ้างที่เจอกับมรสุม หรือเจอกับปัญหาเล็กๆน้อยๆ ให้ระมัดระวังอารมณ์นะคะ สภาวะอารมณ์ที่เขาเรียกว่าพุ่งขึ้นแรงๆ มาแบบไม่ได้คาดคิดนะคะ แล้วพูดวาจาด้วยเขาเรียกว่าทำเชื่อเฉือนใจกันเนี่ยให้ระมัดระวังอย่าพยายามที่จะทำให้หลีกเลี่ยงนะคะ และชักชวนกันไปทำสิ่งดีๆร่วมกัน อาจจะไปร่วมงานบวชก็ได้ ไปงานแต่งงานหรือไปงานขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายนะคะ นั่นแหละค่ะ ไปขอความเป็นสิริมงคลนะคะ กับพิธีมงคลต่างๆนะคะ เพื่อให้พลังดีๆอยู่กับคุณทั้งคู่ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ขอให้ปัดเป่าอุปสรรค ปัดเป่าเหตุเพศภัยร้ายที่จะเข้ามาปัญหาจุกจิกกวนใจหรือแม้แต่ปัญหาด้านสุขภาพ ก็ขอให้คลี่คลาย ก็ขอให้เตือนให้คุณไปขอพลังงานดีๆ ไปร่วมงานมงคลกับเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักนะคะ เพื่อขอพลังงานจากเทพเทวดาที่คุณทำบุญอุทิศไปให้ด้วยนั่นแหละค่ะ มาเป็นหลักชัยเพื่อส่งเสริมทำให้เกิดความมีชื่อเสียงและความก้าวหน้าในด้านของ ชีวิตนั่นเองในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีธนูกันแล้วค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Emperor ตามมาด้วย Four of Cups King of Swords The Tower The Fool และ ไพ่ The World ค่ะ พลังงานหน้าไพ่บ่งชี้ถึงเรื่องราวที่เขาเรียกว่า ในด้านของการคบกันคุยกันเนี่ยนะเอาเรื่องของความรักก่อนละกันนะคะความรักเนี่ยเขาเป็นความรักที่ยังไม่ได้ยึดติดนะเหมือนเจอกันคุยกันอยากให้มัน ไปแบบเรื่อยๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะยังไม่ได้โฟกัสเยอะคุณอาจจะคุยกับคนต่างชาติก็ได้คุยกับคนต่างแดนหรือคนไกลก็ได้พลังงานมันเหมือนแบบมามาไปไปมันไม่ใช่พลังงานที่เขาเรียกว่า อยู่กันประจำแล้วอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มันไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นมันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปผุบผุบโผล่อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณเสียความรู้สึกได้หลายต่อหลายครั้งค่ะทีนี้มามองถึงในด้านของการงานเป็นอย่างไรนะคะคุณอาจจะได้รับภาระหน้าที่อะไรที่สำคัญมีบทบาทในด้านของการทำงานแต่มักที่จะ ผลงานเนี่ยไม่เป็นที่น่าพอใจตัวคุณสักเท่าไหร่นะชาวราศีธนูนะคะบางทีผู้ใหญ่อาจจะคาดหวังกับคุณค่อนข้างสูงมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีความกดดันเยอะในเรื่องราวของการงานค่ะแต่ก็โดยภาพรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะในด้านของการเงินมีเรื่องเสียเงินแบบไม่ได้คาดคิดอยู่ตลอดเวลานะคะรูรั่วเยอะเลยทีเดียวระวังของหายด้วยนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสำคัญของมีค่าหรือจะเป็นในเรื่องของเงินสดกระเป๋าสตางค์ให้ระมัดระวังค่ะมีแนวโน้มที่จะสูญหายหายแล้วอาจจะไม่ได้คืนด้วยนะคะส่วนด้านความรักก็อย่างที่อาจารย์แพทย์บอกไปตั้งแต่ต้นก็คือเป็นลักษณะความรักที่เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปแต่ก็ไม่ได้ห่างหายไปจากชีวิตนะคุณก็ได้แค่รอคอยวาดหวังว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นกับคุณสักทีกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยมาเนิ่นนานนั่นเองอ่ะมาดูพลังงานของเขากันค่ะว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่7ดาบ นะคะ ไพ่ The Fool ค่ะ5ไม้เท้า8ไม้เท้า Ace of Cups ค่ะ และไพ่4ไม้เท้า ก็ทำตัวเหมือนกับที่คุณคิดไว้ไม่มีผิดนะคะเหมือนกับเป็นคนที่ นึกอยากที่จะทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจนะคะเป็นคนรักอิสระนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรเนี่ยขัดแย้งกับความคิดของคุณชาวราศีธนูอยู่ตลอดเวลานะคะตัวเขาเองนะคะ ชอบแบบนี้ชอบแบบที่ อยู่ๆอยากจะไปก็หายเงียบไปเลยนะคะ โดยที่ติดต่อไม่ได้ไม่ส่งข่าวคราวไม่นู่นไม่นี่แต่พอนึกขึ้นได้ว่ามีคนที่คุยอยู่ด้วยนะคะก็จะส่งข้อความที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 มาเลยนะคะให้รู้ว่ายังอยู่ตรงนี้นะยังไม่ได้ไปไหนแต่ถึงเวลาจะหายก็แทบจะหายหัวติดตามตัวไม่ได้เลยก็ว่าได้นะคะตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาภาระในเรื่องของการงานเยอะนะคะเพราะมันเป็นงานที่เขาจะต้องฟาดฟันกับคนอื่นๆนะคะเรียกได้ว่ามีศัตรูอยู่รอบด้านต้องระมัดระวังและระแวงภัยอยู่ตลอดเวลาว่าใครจะมาไม้ไหนกับเขาเพราะฉะนั้นเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความ มีไหวพริบในการแก้ไขสถานการณ์นะคะและไอ้ไหวพริบตรงนี้แหละเขาก็จะเอามาใช้กับคนรักและคู่ครองด้วยนะคะกับ คนที่เขาเรียกยังคบกันคุยกันแต่ยังไม่ได้ตกลงความสัมพันธ์ไปในเชิงมั่นคงเขาก็จะใช้ทักษะในการเอาตัวรอดนั่นแหละค่ะนะคะเอามาใช้จากเรื่องงานก็เอามาใช้กับเรื่องความรักด้วยนะคะส่วนเรื่องการเงินของเขานะคะเป็นลักษณะการเงินที่เขาเรียกว่ากว่าจะได้มาก็ต้องทะเลาะกันต้องมีเหตุต้อง อึดอัดต้องวุ่นวายอยู่ตลอดเวลานะคะแต่แนวโน้มในเรื่องของการเงินในอนาคตเนี่ยมีความก้าวหน้าอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคนที่คุยอยู่กับชาวราศีธนูนะคะคุณจะคาดหวังอะไรกับเขาไม่ค่อยได้เพราะเขายังคาดหวังอะไรกับตัวเองยังไม่ได้เลยทีเดียวนะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่สิในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไพ่10ถ้วยค่ะ ไพ่ Seven of Cups Knight of Swords Ten of Swords Six of Cups และสุดท้ายค่ะ Seven of Swords ค่ะนะคะ พลังงานในช่วงเดือนนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนกับเดือนก่อนๆก็คือมีความสุขอยู่กับครอบครัวแต่เป็นครอบครัวของใครของมันนะชาวราศีธนูก็สุขอยู่กับครอบครัวของตัวเองนะคนที่คุณคุยด้วยก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวของเขานั่นแหละนะคะแต่ก็ยังคงเปิดดูเปิดโอกาสให้โอกาสใหม่ๆให้กับเรื่องการงานให้กับเรื่องความรักลอยไปลอยมาผ่านชีวิตไปอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถคาดหวังกับคนที่คุณคุยอยู่ณขณะนี้ได้ว่ามันจะเติบโตก้าวหน้ามั่นคงยืนนานมันไม่ใช่แบบนั้นแต่เขาไม่ได้ห่างหายไปไหนนะในช่วงนี้เขาก็ยังคงมามาไปไปอยู่ค่ะแต่การมาของเขาอาจจะอยู่คุยกับคุณได้แค่ไม่นานแล้วก็จะหายวูบกลับไปไอ้ที่หายไปก็อาจจะแอบทำอะไรลับหลังคุณก็เป็นได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้มันคือความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ซีเรียสยังไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่คบกันคุยกันก็เหมือนกับคุยกันเล่นๆขำๆชาวราศีธนูก็อาจจะคาดหวังกับพลังงานเหล่านี้ไม่ค่อยได้กับคนลักษณะแบบนี้ก็ยังคาดหวังไม่ค่อยได้นะคะมาดูไพ่ Oracle ค่ะจะบอกอะไรอีกนะคะไพ่ธาตุน้ำสมบูรณ์นะคะไพ่ช่วงเวลาเร่งด่วนค่ะ ไพ่หนี้ ไพ่ดวงอาทิตย์ ไพ่สิ่งบริสุทธิ์ มาดูกัน และไพ่ผีเร่ร่อนนะคะ ดูจากพลังงานมีไพ่เสียอยู่2ใบค่ะนะคะ และนอกนั้นก็จะเป็นไพ่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่เร่งด่วนนะคะ บทจะมาก็มาแบบวุบมาเลยนะคะ แล้วหายก็หายหัวไปเลยนะคะ ไพ่ไม่ได้แย่มากเสียทีเดียวนะคะ มีแค่ไพ่เสียมา2ใบ ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่มันเหนื่อยมันหนักนะคะ หรือทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับเป็นความรักแบบเร่ร่อนอะไรประมาณนี้ ยังไม่ใช่เป็นความรักที่จะมั่นคงต่อเนื่องยาวนาน แต่ภายใต้ไพ่เสียก็ยังมีไพ่ดีขึ้นมาอยู่ประมาณ4ใบนะคะ อันนี้เป็นถือเป็นไพ่กลางๆ ไพ่ธาตุน้ำสมบูรณ์ส่งผลดีในแง่ของการเงินและชื่อเสียงของดวงอาทิตย์นะคะ ไพ่สิ่งบริสุทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ปกปักรักษาหรือคุ้มครองหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยังเอ็นดูรักใคร่อยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ไปโฟกัสค่ะ ต่างฝ่ายต่างไปโฟกัสเรื่องของงานตัวเองนะคะ ถึงคบกันคุยกันก็ขอให้เป็นลักษณะของการ คุยกันด้วยความเข้าใจนะคะ เข้าใจว่าเขาเป็นคนแบบนี้ นึกอยากจะมาก็มา นึกอยากจะไปก็ไป ถ้าคุณไม่ได้ไป จี้เขามาก หรือไปล็อกเขามากว่าคุณจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะ เขาก็ยังคงอยู่นะ เขาก็ยังคงไม่หายไปจากชีวิตคุณนะ ก็ยังคบกันคุยกัน เพียงแค่ว่าห่างจากการติดต่อแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็จะกลับมาคอนแทคอีก แล้วก็จะห่างไปอีก ถ้าคุณรับได้กับพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ คนคนนี้ก็ยังคงเป็นคนที่คบกันคุยกันไปเรื่อยๆ แต่ยังหาความมั่นคงยาวนานยังไม่ได้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลยค่ะ มาถึงสถานะของคนโสดค่ะ มาดูว่าพลังงานคนโสด ชาวราศีธนูเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขึ้นมาใบแรก 5 ดาบค่ะ ตามมาด้วย Six of Pentacles Ten of Swords Four of Wands King of Wands ค่ะ และ The Moon ค่ะ พลังงานของชาวราศีธนูในสถานะโสดนะคะ ก็ยังคงเป็นพลังงานที่ยังมีปัญหาอึดอัดใจในด้านของการงานและการเงิน รวมไปถึงเรื่องของความรักด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันยังเป็นพลังงานที่ยังไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ แม้ว่าจะใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ แทนที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เรื่องของการงานก็มักจะเจอคนที่เขาเรียกว่าเอารัดเอาเปรียบคุณนะคะ ปล่อยทำให้คุณต้องแบกภาระหรือต้องทำอะไรเพื่อคนอื่นอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนด้านของการเงินบางครั้งครอบครัวก็มาเป็นตัวถ่วงหรือเป็นภาระทำให้คุณต้องเจ็บปวดหัวใจในแง่ของเงินทองหามาก็ต้องเอามาอุดรอยรั่วต่างๆนะคะ ส่วนในด้านของความรักแล้วนะคะ คุณคาดหวังคุณรอคอย แต่คุณก็อยากได้คนที่มี เขาเรียกว่าศักยภาพนะคะที่เหนือกว่าคุณนะคะซึ่งไอ้คนที่ศักยภาพเหนือกว่าล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วแทบจะทั้งนั้นเลยนะคะทำให้คุณก็ค่อนข้างกังวลและทำให้ค่อนข้างที่จะไม่อยากเปิดใจอะไรกับใครที่ยังมีครอบครัวแล้วเพราะมันเหมือนกับมันมีเรื่องซ่อนเร้นอยู่ในด้านของความสัมพันธ์นะคะมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเสียเปรียบนะคะเพราะฉะนั้นมาดูซิว่าแนวโน้มของพลังงานของใครที่จะเข้ามาในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ Hierophant ค่ะ Four of Wands Two of Cups ค่ะ Five of Pentacles Five of Wands และ Ten of Swords ค่ะก็ดีแล้วล่ะค่ะว่าคุณอย่าเพิ่งรีบโฟกัสใครเลยเพราะพลังงานของคนที่เข้ามาก็เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วจริงๆอายุมากกว่านะคะมีครอบครัวแล้วนะคะแล้วก็มี การเงินที่เขาเรียกว่าสามารถที่จะช่วยเหลือ support ได้แต่มันเป็นการ support ช่วยเหลือแบบมีเงื่อนไขคุณต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนเขาเขาถึงจะยอมช่วยเหลือคุณนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของความรักก็ยังไม่สดใสสักเท่าไหร่คนที่เข้ามาก็คือเข้ามาแบบมีเงื่อนไข นั้นชาวราศีธนูถ้า อยากจะหาความรักที่แท้จริงคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนของคุณอย่างแท้จริงเลยอาจจะยังไม่ได้เพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้ไม่ใช่คนของคุณอย่างแท้จริงแต่เป็นคนของคนอื่นแต่มาชื่นชอบคุณนั่นแหละนะคะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นเช่นไรนะคะ Hierophant ค่ะ Three of Swords Six of Swords Hermit ค่ะ King of Cups และ Seven of Wands ค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเกิดคุณให้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณแล้วก็ คุณยอมรับเงื่อนไขอ่ะมันจะเป็นอะไรที่คุณต้องทุกข์ใจไปในระยะยาวเลยนะ ทำให้คุณทุกข์ใจในระยะยาวเลยเพราะเขาช่วยเหลือคุณได้นะคะแต่เขาให้สถานะคุณไม่ได้ เขาให้สถานะคุณไม่ได้มันก็จะเป็นอะไรที่คุณจะต้องเหนื่อยแบกรับกับสถานการณ์ที่คุณจะต้อง ยอมรับแต่เพียงลำพังเขาอาจจะมีเวลาให้คุณแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ หยิบยื่นเศษเงินเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะเล็กๆน้อยๆแต่เขาก็จะได้ประโยชน์เพราะเขามีเงื่อนไขอะไรบางอย่างมาแลกเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาทำให้ชาวราศีธนูอาจจะต้องตกเป็นเบี้ยล่างของความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าคุณ เอ่ยปากที่จะยอมรับความช่วยเหลือของเขานะ มาดูซิไพ่ Oracle จะให้ทางออกอะไรอีกหรือเปล่า ไพ่พลังสถิต สร้างโอกาส คู่ทรัพย์ ธาตุทองสมบูรณ์ ธาตุไฟสมบูรณ์ และ ตายาย ไพ่ Oracle จริงๆก็ไม่ได้ตอบอะไรนะ ไม่ได้ตอบอะไรมากมาย แต่ว่าในหลัก common sense ของอาจารย์แพทย์บอกว่านะ สิ่งดีๆ พลังงานที่ดีอ่ะมันจะอยู่กับคุณ คนที่คิดดีทำดี อยู่ในศีลในธรรมนะคะ ถึงแม้ว่านะคะ เขาหยิบยื่นข้อเสนอมาให้ แล้วถ้าคุณไม่รับข้อเสนอนั้น แล้วคุณพยายามขวนขวายสร้างโอกาสให้กับชีวิตของตัวเองใหม่ คุณจะได้เจอคู่ที่เขาเรียกว่าเป็นคู่ทรัพย์อย่างแท้จริง เข้ามาแล้วก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ แล้วก็อยู่กับคุณแบบยืนยาวนาน เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูนะคะ ที่อยู่ในสภาวะแบบนี้ แล้วเจอเงื่อนไขลักษณะแบบนี้เข้ามา มันอาจจะเป็นบททดสอบก็ได้นะ เป็นบททดสอบที่จะลองใจคุณว่าคุณจะรับบททดสอบนี้ได้ไหม จะผ่านมันไปได้ไหม ถ้าคุณผ่านมันไปได้ คุณถึงจะได้สิ่งดีๆ ตอบแทนกลับมา คือการสร้างโอกาสและการมีคู่ทรัพย์ที่ดี และมีในด้านของธาตุทองสมบูรณ์ ธาตุไฟสมบูรณ์ ทองกับไฟนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองด้วย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองคุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นพลังงานนี้มันอาจจะเป็นบททดสอบก็ได้ ที่ทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยตัดสินใจ คุณยืนอยู่ท่ามกลางของทางเลือกของชีวิตนะคะ ถ้าคุณเลือกไปในทางหนึ่ง ในทางที่หนึ่งเลือกความสบาย คุณก็อาจจะทุกข์ใจเหนื่อยหน่ายใจ เพราะว่าอยู่ในสภาวะของรักสามเศร้ารักซ้อน แต่ถ้าคุณเลือกอีกทางหนึ่งคุณแม้จะเหนื่อยยากลำบาก แต่ว่ามันจะมีโอกาสใหม่ๆโผล่เข้ามา แล้วโอกาสนั้นมันอาจจะนำพาให้คุณไปพบเจอกับคู่ทรัพย์ในอนาคต ที่จะสามารถประคองและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบระยะยาวได้ นะคะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดสำหรับชาวราศีธนูที่ยังโสดอยู่นะคะ ถ้ามีข้อเสนอแบบนี้มาเก็บคำพูดของอาจารย์แพทย์ไปคิดดูนะคะ ว่าในอนาคตคุณอยากจะเลือกทางเดินแบบไหนให้กับตัวเองแบบมั่นคงและยืนนานนะคะ โอเคค่ะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดการมาเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันค่ะนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย